คุณกบศักดิ์สิทธิ์ภรรยาออกมาแฉค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่เขาน่ารักจริงๆ ครองรักกันมา 14 ปีแล้วละค่ะ แทบจะไม่เคยมีใครเห็นโฉมหน้าภรรยาสาวของคุณกบทรงสิทธิ์กันเลยนะคะ ล่าสุดคุณกบก็ควงคุณคูณภรรยามาโชว์ฝีไม้ลายมือในการทำอาหาร ที่ไม่เคยเผยที่ไหนมาก่อนค่ะ กับเมนูอมตะเนื้อหมูไออาต้า ที่ง่ายๆเลยใครๆก็รวมกันยังเป็นการออกรายการครั้งแรกกับภรรยาค่ะ โดยรายการนี้ ออกผ่านทางรายการชุบมือเปิบทางช่องอารมณ์ดีชาแนลในสองพิธีกรอารมณ์ดีอย่างคุณดุ๊กภานุเดชและก็คุณอาร์ตพลังธรรม กบเองก็เผยรายการนี้ว่าเป็นการออกรายการครั้งแรกของภรรยาด้วยนะทำไม่ให้ต้นไม้เนี่ยเขาไม่ยอมมาหรอก กลับบ้านมาหาแทนที่ภรรยาจะมาหาตนก็ไปรดน้ำต้นไม้โน่น ขณะที่ฝ่ายภรรยาก็แอบเมาสามีค่ะว่าคุณกบเนี่ยเป็นคนไม่ง่าย ละเอียดกับเมนูประจำ ไม่กินอาหารฟิวชั่น แต่งตัวก็ไม่ง่าย สไตล์ต้องแบรนด์นี้ไม่มีขอบให้คันคอ ซื้อรองเท้าก็ไม่ใช่เดินไปเจอแล้วซื้อได้ด้านกบเผยว่าบ้านเนี่ยเป็นสถานที่สุดท้ายที่เราจะไม่เป็นสาธารณะ ส่วนตอนจีบกันเนี่ยอย่าให้เล่าเลย เดี๋ยวภรรยาร้องไห้ เขาเป็นคนต่อมน้ำตาตื้น ภรรยาเผยว่าเป็นเรื่องจริง ชีวิตส่วนตัวคือกบถามว่าราบรื่นไหม มีทีเดียวและไม่เป็นอย่างนั้นอีก ดีมาคือตั้งแต่เด็กๆเลย ที่บ้านมีตังจนบ้านล้มละลาย ตั้งแต่นั้นก็ไม่ได้มาเรียน มาทำร้านก่อนที่จะเจอกับหม่อมน้อยชีวิตพลิกผัน ได้เจอพี่แต้มได้ร้องเพลง หลังเจอเหตุการณ์ล้มละลายก็ทำให้ชีวิตเดินแบบอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือ ไม่มีฟุ้งเฟ้อ ไม่ใช้เงินเกินตัว เดินอย่างรอบคอบที่สุด เรื่องราวทั้งหมดมันสอน วันนี้จะเป็นอย่างไร เราพาทุกท่านมาติดตามรับชมกันด้วยมาชมกันค่ะ